ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมปาร์ตี้อีกเช่นเคย และก็อยู่กับเกม Space Simulator นั่นเองนะครับ วันนี้ก็จะมาทำซีรีส์ Base มาหรือว่ามา Base เนี่ยก็คือฐานที่ดาวอังคารนั่นเองนะครับ หรือว่า Lunar Colony Mars นั่นเอง อันนี้ก็มีคนขอไว้นะ ก็จะทำเป็นซีรีส์ไปเรื่อยๆ หวังว่าคงน่าจะไม่ได้ยินกันนะ เสียง ไม่พูดดีกว่า โอเค เดี๋ยวก็จะมาไปที่ดาวอังคารกันเลย เสียงดังมาก ผมขออนุญาตลดเสียงนะครับ อันนี้ก็เป็นจรวด T12 นั่นเอง ที่น้องเขาส่งลิงก์มาให้นะครับ คลิปต่อไปก็จะเป็นของ Falcon 1 นะฮะ ผมก็จะทำซีรีส์นี้กับคลิปต่างๆสลับกันไปครับ แรงไป ถ้ามีเสียงรบกวนผมก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ โอเค ตอนนี้ก็ตีวงโคจรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเอาอันนี้ออกได้เลย โอเค เดี๋ยวผมให้ดูหน้าตาของ โดมมันก่อน อันนี้ก็ได้แบบมาจากภาพที่ผมขึ้นให้เลยนะฮะ โอ้โห ไกลเลย ผมลืมบอกเลยตัวขับดันที่ส่งจากโลกมาที่ นอกที่อวกาศเนี่ย มันเขาเปิดให้อัตโนมัติเลยนะ ส่วนตัวนี้ก็จะมีอยู่6ตัวนะฮะ เฮ้ย ผมลืมเปิด อันนี้น่าจะเห็นกันนะครับ ไอ้นั่นตรงนี้1นี้2แล้วก็3ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวผมขอเซฟกันเลยนะครับ เผื่อมีแบบอะไรผิดพลาด เซฟว่าอะไรดี โอเค ต่อไปก็จะมาประกอบอันนี้ จริงๆจรวดลำนี้มันมีความยาวนะครับ แต่ผมมาย่อให้มันเล็กลง ผมก็ได้ทดลองเล่นมาหลายรอบแล้วนะ ก็กว่าจะดีก็ต้องปรับปรุงอยู่หลายอย่างเหมือนกัน ผมทะเลาะกับพาราชูทมานะตอนเมื่อวาน ที่ผมลองเล่นเมื่อวาน อุ้ย อะไรระเบิด หวังว่าคงน่าจะไม่เป็นไรนะ ฝืนเลยอะคุมอะทำไมมันยาก คุมยากคุมเย็นเนี่ย โอเค ผมไปลงตรงไหนดี หรือว่าจะลงที่อื่นเลย เดี๋ยวผมไปขอไปดูนี่ก่อน โรเวอร์ลำนี้ก็นานแล้วนะ โอ้ อันนี้ก็ อ้าว โอเค งั้นเดี๋ยวผมมาลงตรงนี้ดีกว่า แต่ก็อาจจะไม่เป๊ะมากเนาะ เพราะผมไม่ค่อยชำนาญกับการลงให้มันตรงๆเท่าไหร่ แต่เมื่อวานผมทำผมก็ทำได้นะ อ้าว ก็นึกว่าทำไมหันไม่ไป แล้วก็ออนเครื่องยนต์เลย รู้สึกว่าขัดใจนะ อันนี้มีอยู่ 78 เอาสักเหลือ 70 พอ 70 ก็แล้วกัน ขัดใจนะ ขัดใจ รู้สึกว่าผมลงแถวนี้ไม่ได้นะ มันเป็นเนินลง โอเคผมดีดออกแล้ว เขาให้ค้างลงแต่ตอนไหนนะ อ๋อ ค้างได้แล้ว โอเค แต่อันนี้เราต้องเอียงลงนะครับ เราต้องเอียงลง ถ้าแบบเอาลงตรงๆเลย ไอ้ตัวส่วนตรงกลางเนี่ย ไอ้ห้องตรงกลางเนี่ยมันมีโอกาสระเบิดสูงมากเลย โอ้โห ลงทางเอียงด้วย ที่ลงทางด้านบนดิ อุ้ยแรงไม่ไหวครับ ทันไหมเนี่ย น่าจะทันอยู่ โอเค อุ้ยระเบิดไหมเนี่ย อืบ อืบ อุ้ย รอดเฉยเลย ส่วนตรงนี้ก็ จะเก็บไว้ใช้ก็ได้หรือว่าจะ ทุบทิ้งก็ได้ เพราะว่ามันก็สามารถลอยในที่ ดาวอังคารได้นะ แต่เชื้อเพลิงก็จะหมดเร็วอยู่ โอเคครับ ตอนนี้ก็ สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่ง โดม เขาเรียกว่าอะไร Green House เหรอครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรนะ แต่ผม โดมอะไร ผมเรียกว่าโดมก็ได้ โดมมาไว้ที่ดาวอังคารสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค คลิปต่อไปผมก็จะลงของ Falcon 1 กับ ที่ไปส่งดาวเทียม ถ้าผมอ่านตรงตัวก็จะเป็น ลาซาเซตอะไรสักอย่างนี่แหละผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ส่วน EP ที่2 ผมก็น่าจะส่งเป็น โลเวอร์นะครับ แต่ ถ้าเป็นเสาไฟผมไม่แน่ใจว่าผมจะส่งมายังไง เพราะว่าขนาดดวงจันทร์ผมยังส่งไปไม่ได้เลย นี่ผมพูดจริงๆนะ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และผมก็ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ คอมเมนต์ มาใต้คลิปนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ